เที่ยวลานยอ ชมพระอาทิตย์ตกดิน ถิ่นบ้านแหลมกรวด โดยชื่อของบ้านแหลมกรวดนั้น เป็นชื่อของนักเดินเรือสมัยก่อนใช้เรียกกัน เนื่องจากทางเหนือของเขาคลองกูด ได้มีหาดหินกรวดยื่นแหลมออกไปประมาณ สาม กิโลเมตร ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของเกาะทำให้มีผู้คนเข้ามาอาศัยกันมากมาย เราได้รู้จักที่มาของชุมชนบ้านแหลมกรวดกันไปแล้ว มาดูกันว่าที่บ้านแหลมกรวดนั้นมีสถานที่อะไรน่าสนใจกันบ้าง ชมดาวลานยอ ยอยักษ์ เอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง พลาดไม่ได้กับจุดชมวิวทิวทัศน์แสนสวยงาม จากแหล่งดักจับปลาสำคัญ เกาะสี่เกาะห้า ถ้าเรามองจากทิศเหนือหรือทิศใต้จะเห็นเป็นเกาะทั้งหมดสี่เกาะ แต่ถ้าหากมองจากทิศตะวันตกจะเห็นเกาะทั้งหมดห้าเกาะ และที่นี่เป็นแหล่งรวมนกนางแอ่นจำนวนมาก และมีรังนกนางแอ่นที่ดีที่สุดอีกด้วย เกาะกระ เกาะมหัศจรรย์ที่ในตัวถ้ำนั้นมีน้ำที่ใสเหมือนกับกระจก และมีทั้งเรื่องเล่า และสิ่งปลูกสร้างจากสมัยก่อนที่ทิ้งเอาไว้ให้เราดูอีกเพียบ สวนพรวณิช ปลูกผักแบบเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้วิธีการปลูกผักปลอดสารกับครูวณิช และนำไปประกอบอาหารร่วมกันกับชาวบ้าน วัดเกาะโค เจดีย์ทองที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนินหินริมทะเลสาบ พร้อมให้ทุกคนได้มาสักการะเจดีย์สีทอง นอกจากนี้ที่ชุมชนของเรายังจะมีกิจกรรมให้กับทุกคนได้ร่วมทำกันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น การกินร้อยปล่อยล้าน กินแล้วปล่อยคืนสู่ความยั่งยืนของชุมชน โดยเราจะให้นักท่องเที่ยวที่ได้รับประทานอาหารทะเลไปแล้ว มาทำกิจกรรมปล่อยลูกกุ้งคืนสู่ทะเล การทำขนมโค เราจะให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมทำขนมโคร่วมกับชาวบ้าน ที่ใช้วัตถุดิบมาจากท้องถิ่นโดยเฉพาะ น้ำตาลโตนดของขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุง ปั่นจักรยานชมวิวนวัตวิถี ปั่นจักรยานเยี่ยมชมวิวธรรมชาติของชุมชน แต่กิจกรรมนี้จะมีกิมมิคเล็กน้อย อย่างการห้อยปิ่นโตห้อยท้ายไปจ่ายตลาดในชุมชน นั่งชิงช้าชมวิวยอยักษ์ นั่งชิงช้ารับลมเย็น พร้อมชมวิวทิวทัศน์ของยอยักษ์ แช่สปาสมุนไพร สปาแช่เท้าที่ใช้สมุนไพรในท้องถิ่น สืบทอดภูมิปัญญาการรักษาแบบโบราณ การประดิษฐ์ไซจิ๋ว ไทรมงคลหรือไทรจิ๋ว ทำมาจากไม้ไผ่เล็กๆ มาสานเข้าหากัน โดยชาวบ้านมีความเชื่อกันไว้ว่า ไทรจิ๋วใช้เป็นเครื่องรางที่ช่วยดักเงินดักทอง สามารถนำไปแขวนหน้าประตูบ้าน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลได้ แถมยังเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชน ถ้าพูดถึงสินค้าโอท็อปในชุมชนแล้ว ไม่ได้มีแค่ไทรมงคลอย่างเดียวนะ เรายังมี น้ำพริกเจ๊สะ เกิดจากกลุ่มแม่บ้านเกาะหมากสามัคคี ได้แปรรูปอาหารทะเลในชุมชน ให้กลายเป็นรูปแบบน้ำพริก ประติมากรรมจากทราย เนื่องจากมีทรายกรวดร้างเป็นจำนวนมากในเกาะหมาก ชาวบ้านจึงนำมาต่อยอดเป็นประติมากรรมทราย จากอดีตเส้นทางเดินเรือสุดแสนลำบาก สู่ชุมชนด้านการเกษตรและการประมงพื้นบ้าน สืบสานภูมิปัญญาชาวบ้าน
แล้วมาล่องเรือฟอกปอดกอดทะเลเศรษฐกิจพอเพียงได้ที่ ชุมชนบ้านแหลมกรวด